สวัสดีค่ะ ครัวคุณทรายค่ะ วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแบบง่ายๆบ้านๆมาฝากอีกแล้วค่ะ วัตถุดิบเราก็มีเนื้อค่ะ เนื้อเศษนะคะ เป็นพวกตับปอดไส้นะคะผ้าขี้ริ้วค่ะ เราหั่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต้มมาตุ๋นนะคะ แล้วก็มีเส้นหมี่อบแห้งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลวกอีกทีนึงค่ะ ผักชีนะคะ ต้นหอมผักชีเราหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีรากผักชี ถั่วงอกค่ะ พริกไทยป่นนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ค่ะ เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวนะคะ แบบน้ำตกนะคะ น้ำตกห่อหนึ่งนะ เราใส่พอดีเลยค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรส กระเทียมเจียวค่ะ อันนี้เราเจียวเองนะคะ กรอบ กรอบหอมค่ะ น้ำกระเทียมดองค่ะ เราใส่หัวไปด้วยนะคะ หัวกระเทียมดองค่ะ ทำให้น้ำซุปหวานหอมค่ะ หัวไชเท้าค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เกลือ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือคนอร์เนื้อก้อนนะคะ เราใส่ไปด้วยค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรุงทำก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ มีน้ำปลานะคะ พริกเผาค่ะ พริกน้ำส้มนะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะ อันนี้เราคั่วเองหมดเลยนะคะ คั่วเองจะหอมค่ะ มีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นกันเลยค่ะ แบบง่ายๆค่ะ เราจะมาทำเนื้อตุ๋นกันนะคะ ตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำนะคะ เราจะเอารากผักชีค่ะ ลงใส่ไปเลยนะ รากผักชีค่ะ แล้วก็หัวไชเท้าค่ะ จะขอใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดค่ะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่เนื้อเศษนะคะ เครื่องในเนื้อนะ ลงไปให้หมดเลยค่ะ นี่เราใส่ไปเลยนะ เราซื้อมาหนึ่งกิโลนะ หนึ่งกิโล ทานสี่คนค่ะ เราจะต้มให้ตุ๋น ตุ๋นไปสักพักหนึ่งนะ ตุ๋นไปให้เปื่อยค่ะน้ำที่เราใส่เยอะได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ใส่เยอะๆไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวน้ำจะแห้งนะ พอเราตุ๋นมันน้ำจะแห้งค่ะ เราจะใส่เครื่องทำก๋วยเตี๋ยวนะ ห่อหนึ่งนะคะ ห่อหนึ่งใส่ไปให้หมดเลยค่ะ ยี่ห้อนี้จะหอมนะคะ ยี่ห้อราชาค่ะ ตุ๋นแล้วจะหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดนะคะ เราจะมาช้อนฟองทิ้งค่ะ เดือดแล้วค่ะ เราจะขอช้อนฟองออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ เนื้อตุ๋นนี่ก็ทำไม่ยากนะคะ เนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเกาเหลาเนื้อตุ๋น ไม่มีเนื้อก็เป็นเนื้อหมูก็ได้นะคะ พวกเครื่องในหมูนะ ไส้หมูปอดอย่างนี้นะเหมือนกันค่ะ ทำได้หมดเลยค่ะ เราจะต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำให้เนื้อเปื่อยค่ะ เพราะว่าเครื่องในเนื้อนี้เหนียวมากเลยค่ะ ต้องต้องตุ๋นไปสักพักหนึ่งค่ะ เราจะช้อนฟองออกให้หมดเลยค่ะ ทำเป็นต้มแซ่บก็อร่อยนะคะ เครื่องในเนื้อค่ะ ต้มแซ่บต้มขม เราจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ นี่นะคะซีอิ๊วดำค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ เราจะเคี่ยวอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ให้เปื่อยนะคะ เราจะใส่หัวกระเทียมดองลงไปนะคะ สองหัวค่ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็คนอเนื้อสองก้อนนะคะ ต้องเป็นคนอเนื้อนะ คนอหมู คนอไก่ไม่อร่อยค่ะ เราจะตุ๋นเคี่ยวไปสักพักหนึ่งค่ะ น้ำนะคะ ใส่เยอะๆได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องตุ๋นเนื้อให้ให้เปื่อยค่ะ ต้องใช้เวลาระยะเวลานานหน่อยค่ะ เดือดแล้วนะคะ หอมค่ะ หอมเครื่องตุ๋นนะคะ เราจะใส่น้ำตาลกรวดกับน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เมื่อกี้เราเมื่อเมื่อกี้เราลืมบอกว่ามีน้ำตาลกรวดด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลกรวดไปก้อนนึงค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราใช้เตาถ่านทำนะคะ เพราะว่าตุ๋นนานหน่อย ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบนะ ตุ๋นให้เปื่อย หอมเครื่องตุ๋นค่ะ เรามาดูเนื้อตุ๋นกันนะคะ อันนี้เราต้มไปชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ ชั่วโมงครึ่งแล้วยังไม่เปื่อยนะ เราจะต้มไปอีกค่ะ ต้มไปเรื่อยๆเลย ต้มให้เปื่อยหน่อยนะ เพราะว่าเหนียว เหนียวมากเลยค่ะ เราจะขอชิมรสชาติหน่อยนะคะ เนื้อตุ๋นนี่เราไม่ต้องให้ออกหวานหวานมากเค็มมากนะคะ ให้รสชาติออกจืดๆนิดๆนะคะ เพราะเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเราต้องมาปรุงปรุงเครื่องได้นะคะ ใส่น้ำปลาน้ำตาลได้ค่ะ หน้าตาน่าทานนะคะ แต่ยังไม่เปื่อยนะคะ เราจะต้มทิ้งไว้พักนึงค่ะ เรามาดูเนื้อตุ๋นกันนะคะ เราตุ๋นไปสองชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ เติมถ่านหลายรอบเลยกว่าจะเปื่อยนะคะ อันนี้ก็น่าจะเปื่อยแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวจะขอชิมรสชาติหน่อยค่ะ โอเค รสชาติได้แล้วนะคะ เราไม่ต้องปรุงให้หวานไปเค็มไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงไปปรุงเครื่องปรุงข้างนอกต่อนะคะ ค่ะ อันนี้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตักเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใส่ถ้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ เนื้อตุ๋นเราเปื่อยแล้วนะคะ เปื่อยได้ที่แล้วค่ะ เราเคี่ยว เราเคี่ยวอีก ตุ๋นเพิ่มไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ก็เปื่อยแล้วค่ะ นี่หน้าตาน่าทานนะคะ จะขอชิมรสชาตินิดนึงค่ะ โอเค อร่อยค่ะ กลมกล่อมนะคะ น้ำซุปหวานเค็มอร่อยนะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำเกาเหลากันค่ะ เราจะมาใส่เกาเหลานะคะ เอาถั่วงอกค่ะ ใส่ลงไปในถ้วยเลยค่ะ ถั่วงอกแล้วก็ถั่วฝักยาวนิดนึงค่ะ แล้วก็เราจะตักน้ำซุปนะคะ นี่ทำขายได้เลยนะคะ เนื้อก็เปื่อยแล้วค่ะ ปอดอร่อยนะคะเนี่ย เราจะตักใส่ถ้วยเลย ใส่ปอดนิดนึงค่ะ นี่ แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมดองหัวหนึ่งค่ะ ทานดีมีประโยชน์นะคะ กระเทียมดอง แล้วก็หัวไชเท้าหัวหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เราจะใส่ต้นหอมผักชีนะคะ ที่เราหั่นเตรียมไว้ค่ะ โรยนิดนึงค่ะ แล้วก็ต่อไปเราจะใส่กระเทียมเจียวนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ กระเทียมเจียวเราเจียวเองนะ อร่อยค่ะ ใส่เยอะๆยิ่งอร่อยหอมนี่ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้เกาเหลานะคะ นี่เกาเหลาหน้าตาน่าทานนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำก๋วยเตี๋ยวต่อค่ะ ลืมใส่พริกไทยค่ะ โรยพริกไทยนิดนึงนะ นี่เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำเส้นเส้นหมี่ขาวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ เราจะใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ นี่ทำขายได้เลยนะ <laughs> ถั่วงอกแล้วก็เอาเส้นหมี่ขาวใส่ลงไปเลยค่ะ เราทำกินเองนะ อิ่มด้วยค่ะ อิ่มแล้วก็อร่อย ไปซื้อเขาก็ถ้วยสี่สิบบาทเนาะนิดเดียวเองค่ะ ไม่อิ่มด้วย นี่ใส่ไปเลย แล้วก็เรามาตักน้ำซุปนะคะ ใส่เลย นี่ตัวเอ็นนี่อร่อยค่ะ หัวน้ำซุปนิดนึงค่ะ แล้วก็จะโรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะ นี่ใส่กระเทียมเจียวค่ะ จะได้หอมๆค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานนะคะ ทำไม่ยากนะ เราทำเองอร่อยแล้วก็อิ่มด้วยค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ